พี่อังคะปกติโทนสีเสื้อผ้าที่พี่อังชอบใส่นี่จะเป็นโทนสีประมาณไหนอะ
ให้เพื่อนๆลองคอมเมนต์ทายกันก่อนดีกว่า ให้ทายว่าอังชอบใส่สีโทนไหน คอมเมนต์บอกกันนะ โทนสีที่อังชอบใส่จริงๆแล้วอังชอบใส่สีแบบพื้นๆ สีแนว earth tone ถ้าเป็นสีสีสันอย่างเช่นวันนี้สีชมพูก็จะไม่ค่อยได้ใส่แต่สีชมพูยังถือว่าใส่บ่อยกว่า ถ้าเทียบกับสีสดๆ อย่างเช่นสีเหลือง สีแดงอะไรเงี้ยอังจะไม่ค่อยใส่ ส่วนมากเวลาอังไปซื้อเสื้อผ้าเนาะ อังก็จะซื้ออยู่โทนเดิมๆอะสีเบจ สีครีม สีเทาอะไรเงี้ยมีอยู่แค่นั้น คืออังไม่ใช่คนซื้อเสื้อผ้าบ่อย แล้วอังรู้สึกว่าการที่เราเลือกสีเสื้อผ้าที่มันสีพื้นๆ สี basic อะมันทำให้เราหยิบมาใช้ได้บ่อยมากขึ้น แล้วก็ mix and match ได้บ่อยขึ้น คือทั้งเสื้อทั้งกางเกงอะอัง นานๆซื้อทีอะแล้วก็ทุกครั้งก่อนซื้ออังจะคิดว่าซื้อไปแล้วฉันจะได้ใส่บ่อยหรือเปล่า อย่างชุดเดรสอย่างเงี้ยคือบางทีมันใส่ซ้ำหลายครั้งไม่ได้เนาะ แต่ก็อาจจะเห็นในคลิปอังที่แบบเอ้าชุดนี้อีกแล้ว <laughs> แล้วก็มีคนบอกอังว่าเวลาใส่ชุดเดิมอะมันดูเหมือนเราไปงานเดิมไปอีเวนต์เดิม ก็เลยเริ่มคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะ หรือว่าเราจะต้องซื้อเสื้อผ้าให้บ่อยมากขึ้น ถ้าเกิดว่าพี่อังแบบปล่อยเสื้อผ้าจะมีใครสนใจไหม
หนูว่ามี
หรอ
ใช่
น่าลองนะ เพราะว่าเนี่ยน่าจะต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้เยอะขึ้น สรุปนะคะว่าโทนสีที่อังชอบใส่ก็เป็นโทนสี earth tone ทั้งสีขาว สีครีม สีเบจ สีเทา ประมาณนี้ไม่ชอบใส่สีดำ แล้วก็สีสดๆ สีฉูดฉาดไม่ชอบค่ะ